สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอก็มี item ดีๆจะมาแนะนำนะคะสำหรับใครนะคะที่ช่วงนี้นะคะ ไม่มีเวลาดูแลผิวหน้าเลยนะคะ เอมีตัวช่วยดีๆเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ Volle sella mask นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินมาสก์เข้มข้นเลยนะคะ เข้มข้นมากเลยค่ะ เท่ากับการทาครีมไปหลายเท่าเลยนะคะ ตัวนี้บำรุงอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปใช้ให้ดูกันเลยนะคะ แนะนำนะคะว่าให้คลีนหน้าล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะ หน้าสดอย่าตกใจกันนะ แต่เรามีตัวช่วยดีๆนะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ Volle sella mask นะคะ เป็นวิตามินมาร์กบำรุงผิวอย่างเข้มข้นเลยนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆกับช่วงนี้เลย ทั้งมีปัญหาผื่นแพ้คันนะคะ แล้วก็มีปัญหาผิวหน้าต่างๆนะ แล้วก็หน้าโทรมมากเลยค่ะช่วงนี้ แนะนำนะคะว่าให้มาร์คทิ้งไว้ 20-30 นาทีนะคะ แล้วระหว่างนี้นะคะ เล่นเกมวนไปจ้า หรือว่าจะเล่น Facebook ก็ได้นะคะ แต่พอถึงเวลาแล้วปุ๊บ ล้างออกก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวเอไม่ล้างนะ แล้วก็นวดนวดให้ซึมๆ ทิ้งไว้แล้วก็นอนเลยจ้า มันดีมากจริงๆอ่ะแก สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยนะคะ